วัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Portable 3 RD EP ที่ 9 กันแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะไปล่าตัวอะไรดีนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ quest 3ดาว ก็ยังเหลืออีกหลายตัวที่เราต้องไปล่านะครับ โอเคไปตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Royal Ludroth นะครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าฟาร์มแป๊บหนึ่งโอเค ได้โยคุโมะไข่นะครับ เดินตรงดิ่งไปเลยครับ เดี๋ยวไปฟาร์มแร่กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟาร์ม แมลงครับ เก็บแมลงแป๊บ เสร็จเรียบร้อย เก็บผัก เก็บผักแล้วก็ปลูกผักต่อนะครับ เหมือนเดิม เก็บให้หมดครับ หนูเบอร์รี่ Sleep herb นะครับ หนูเบอร์รี่ แล้วก็ไมซีด ใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกนิดหน่อย เพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็แวะมาเก็บปลาสักนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อย เราเก็บของเตรียมของอีกสักหน่อยนะครับ โอเค ของก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยนะครับ ขอแวะ หาของแป๊บนึงนะครับเผื่อมีอะไรซื้อโอเคไม่มี ไปกันต่อเลยครับ Royal Ludroth นะครับในแมปภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาทะเลนะครับ โอเค เก็บของไปก่อนครับ แบบนี้ ค่อนข้างกว้างนะครับ เดินไกล โอเคมีคัตซีนเล็กน้อยนะครับเรายังไม่เคยมา เวลากลางคืนด้วยนะครับ วิ่งไปครับยาวๆ ตัวของ Royal Ludroth จะอยู่โซน10นะครับตอนเจอครั้งแรก มี cutscene ด้วยนะครับ กิเลชั่นไปก่อนแล้วก็เตรียมไมซีดให้พร้อมนะครับ วิ่งยาวๆเลยทีนี้ มันจะชอบอยู่โซนที่มันมีน้ำเลยนะครับ มันชอบเล่นน้ำนะครับ Royal Ludroth วิ่งไปเรื่อยๆนะครับโผล่โซน9ทะลุไปโซน10โอเค มาถึงแล้วนะครับ สวัสดี Royal Ludroth มา พร้อม สำหรับตัวนี้นะครับหางสามารถตัดได้นะครับแล้วก็ฟองน้ำที่อยู่ตรงคอมันนะครับสามารถทำลายได้นะครับ เอาไปก่อนหลบจ้า หลบต่อ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับถ้ามันหันหน้าไปทางไหนแสดงว่ามันจะกลิ้งไปทางนั้นนะครับ สะบัดเอ้ย หมุนตัวสะบัดนะครับ เฮ้ยสะกิด เดี๋ยว กระโดดฟัน เอาไปก่อนนิดนึงโดดต่อ หลบจ้าไม่โดน โดดฟันอีก เดี๋ยวเราตัดหางมันก่อนเลยนะครับหางมันตัดง่ายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มันมี ของที่เราต้องการอยู่นะครับ เราจะมาฟาร์มเป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล่เนื้อไปก่อนแล้วกัน มันมี น้ำยาที่ชื่อ Death Attack อยู่ในตัวมันนะครับ สามารถ เอาเก็บแล้วก็ไปคราฟได้นะครับเก็บจากตัวมันแล้วก็ไปคราฟได้ เป็นน้ำยาที่ค่อนข้างโกงมากนะครับ เป็นส่วนผสมของเดจูกนะครับน้ำยาเดจูกแล้วก็ เมกาเดจูกนะครับ ถามว่าน้ำยาเดจูกนี่เอาไว้ทำอะไร มันสามารถเอาไว้ stop stamina ของเราได้นะครับ ให้มันหยุดไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ stamina เราจะไม่ลดนะครับเวลากินน้ำยาเดจูก มีเวลา3นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็นเมกาเดจูก็6นาทีนะครับ stamina เราจะไม่ลดเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะวิ่งหรือว่าจะ ใช้อะไรที่เกี่ยวกับ stamina นะครับ เป็นน้ำยาที่โกงสุดๆเลยนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่เรายังไม่เล่นดาบคู่ตอนนี้นะครับเพราะว่า เราต้องการน้ำยาตัวนี้ มาก่อนนะครับเพื่อจะเอาไว้ combo กับดาบคู่นะครับ เวลาดาบคู่อยู่ใน ร่าง charge gauge นะครับ เวลาดาบคู่ charge gauge stamina เราจะลดเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามีน้ำยาตัวนี้ช่วยนะครับ มันจะ ไม่ลดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวัตถุดิบจากตัวนี้นะครับมา craft ก่อนนะครับ ถ้าได้น้ำยาแล้วเราค่อยไปเล่นดาบคู่นะครับโอเค ตามต่อครับไปเรื่อยๆ โอเคกินยาก่อนนิดนึง โอ้ยอยู่หลังอยู่หลัง เฮ้ยโอ้โหโดด ฟันไปก่อนแล้วกันขอบคุณครับ B1 เพื่อนเวียดให้ หลบ ฟันต่อโดดไปไหนนะ โดดรัวๆ สะบัดหางแล้วยังไง ล้มไป นี่ไง เอาไป คุ้มๆนี่ไง เรียบร้อยหางแหก เก็บก่อนละกัน โอเคสวยครับได้ลูดอทเทลนะครับได้หางมาละ โดดฟันต่อ โดดต่อ โอ้ย ม้วนตัวสะบัด นี่ไงล้มไปอีกรอบหนึ่ง เอาไปอีกหนึ่งคอมโบ หลบก่อน โอ้ยดาบบิน เดี๋ยวขอเวลารับดาบ โอเคกิ้งเดียวพอเรียบร้อยเสร็จ โดดเหรอนี่ไงกิเลชั่นไปก่อนแล้วกัน เอาไปอีก ฟันรัวๆ นี่ หน้าสั่น หลบจ้า ไม่โดนหรอก เอ้าจะตายเลย ทำไมตายง่ายอย่างนี้ใกล้ตายแล้วเหรอเนี่ยจะเร็วเกินไปไหม ถึงกับทะลุ ข้ามแมป เดี๋ยววางกับดักเลยแล้วกันนะงั้น เพื่อความรวดเร็ว มาตรงนี้เลย เดินมา สวย ปลาอัดหน้าไปเลย เรียบร้อยจบ นอน หลับไปยาวๆ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้หาอะไรเก็บก่อนนะครับ มีอะไรฟาร์มได้ก็ฟาร์มไปก่อน โอเค ตรงนี้มีนะครับ แมลงให้เก็บ แฟตปัก แฟตปัก silver โอเคหมดเดี๋ยวฟาร์มลูกน้องต่อ หาวัตถุดิบ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ฟันต่อ ขอวัตถุดิบหน่อย โอเค จบ quest พอดีนะ เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ น้ำยานะครับ Dead Attack เป็นส่วนผสมของน้ำยา Dead Juke นะครับ เอาไว้ครับ Dead Juke ได้เลยนะครับ แล้วก็ เอาไปครับ Mega Dead Juke นะครับ เป็นส่วนผสมหลักของน้ำยาที่เราจะคราฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาส่วนผสมวัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราถึงจะมาคราฟตัวนี้ได้นะครับ น้ำยา Mega Dead Juke เป็นน้ำยาหลักที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเอามา แทน well done steak นะครับ แล้วก็ rare steak มันดีกว่าการกินเนื้อมากๆนะครับ ทำให้เรา มี stamina ไม่จำกัดนะครับ เราจะเอาไว้เล่นกับดาบคู่นะครับ สวยๆ โอเค เดี๋ยวเราอัพอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เราอัพน้ำผึ้งไปก่อนนะครับ แล้วเหลือพลอยไว้นะครับ เดี๋ยวพลอยไว้อัพเบืองแร่ต่อนะครับ เดี๋ยวจะไม่พอนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับ ก็เราย่อรูดอสไปก่อน1ตัวนะครับ เดี๋ยวไปล่าตัวอะไรก็เจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ